เปิดตัวตามกันมาติดๆเลยนะครับสำหรับเรือธงของ Apple เอง อย่างตัว iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max ที่มีขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หกจุดหนึ่ง นิ้ว และ หกจุดเจ็ด นิ้ว ก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่นะครับสำหรับ iPhone รุ่นนี้ที่เห็นเด่นๆเลยนั่นก็คือตัวหน้าจอของโทรศัพท์รุ่นนี้นั่นเอง โดย Apple ได้ปรับติ่งที่อยู่หน้าจอให้เล็กลง และขยับมาอยู่ตรงกลางเหมือนเป็นเกาะแบบนี้ และก็เรียกว่า Dynamic Island ซึ่งก็จะมีลูกเล่นต่างๆ มากมายทำให้เราไม่รู้สึกขัดตาขัดใจกับเจ้าติ่งที่อยู่บนหน้าจอนี้เลยครับมาพร้อมกับชิปตัวใหม่อย่าง Apple เอ สิบหก Bionic ที่มี CPU Core หก Core และ จี พี ยู ห้า Core เหมือนใน เอ สิบห้า แต่ตัวนี้มีความแรงกว่าตัวเก่าอย่าง เอ สิบห้า ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องมาลองดูผล test กันอีกทีว่าจะแรงขึ้นเท่าไหร่ ที่แน่ๆเลยเล่นเกมสุดๆแน่นอนรุ่นนี้ ขนาด เอ สิบสาม ใน iPhone สิบเอ็ด ผมก็ยังมองว่าในปัจจุบันนี้มันเล่นเกมลื่นๆอยู่เลยครับ อีกสิ่งหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดดเลยนั่นก็คือจะเป็นตัวกล้องนะครับ กล้องใน iPhone 14 Pro และ สิบสี่ Pro Max เนี่ยได้มีการเพิ่มความละเอียดเป็น สี่สิบแปด ล้านพิกเซลเป็นที่เรียบร้อย หลังจากที่ Apple ติดอยู่ สิบสอง ล้านมาตั้งแต่ iPhone หก เอส นะครับ ซึ่งก็นานมากๆแล้ว โดยกล้องหลักของเขาเนี่ยก็จะมีความละเอียดอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดเจ็ดแปด ถ้าเราอยากได้ความละเอียดแบบ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลเนี่ยเราต้องใช้โหมด Pro RAW ถ่ายนะครับ เราถึงจะได้ขนาดนี้ขนาดความละเอียดสูงสุดของเขา เลนส์ต่อมาคือเลนส์ telephoto ก็ยังใช้ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลเหมือนเดิม รูรับแสง เอฟ สองจุดแปด ก็จะสามารถซูมแบบ optical ได้ สาม เท่า แบบที่มันไม่เสียความละเอียด และเลนส์ Ultra Wide ก็ สิบสอง ล้านพิกเซลเหมือนเดิม รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง ครับ กล้องหน้าก็ สิบสอง ล้านพิกเซล แต่ว่ารูรับแสงเนี่ยจะอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดเก้า กล้องหลังและกล้องหน้าก็จะมีตัว Photonic Engine เพิ่มเข้ามาทำให้การถ่ายภาพมุมกว้าง หรือว่าการถ่ายภาพอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันดีขึ้น Apple ก็บอกว่าการถ่ายภาพปกติเนี่ย โดยที่เราไม่ได้ใช้แบบความละเอียด Pro RAW ถ่ายนะครับ ทุกกล้องก็จะสามารถถ่ายภาพได้ดีขึ้น สอง เท่า แต่ว่าจะมีเลนส์ Ultra Wide นะครับที่จะถ่ายภาพได้ดีขึ้นถึง สาม เท่าเลย อันนี้ผมก็อยากลองแล้วนะครับ อยากเอามาทดสอบดูละว่ามันจะเจ๋งขนาดไหน จะเจ๋งจริงหรือเปล่า การถ่ายวิดีโอเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรที่มันเพิ่มเข้ามาใหม่มากมายนะครับ แต่ว่าจะมี Action Mode เพิ่มเข้ามาทำให้เราเนี่ยถ่ายภาพในที่ที่มันมีการเคลื่อนไหวเยอะๆเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับทำให้ภาพในวิดีโอของเราเนี่ยเวลาถ่ายมันจะ smooth มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ แต่ว่าโหมดนี้เราต้องกดเปิดใช้งานนะครับถึงจะสามารถใช้ได้อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่เป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับ Apple เขาก็ใส่เข้ามาให้เราเนี่ยก็คือจะเป็นการตรวจจับการชนนะครับเผื่อบางทีเราขับรถไปเนี่ยแล้วเราเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงนะครับเขาก็จะมีการโทรฉุกเฉินให้เราอัตโนมัตินะครับคือในโทรศัพท์ของเราเนี่ยมันก็จะมีการตรวจจับต่างๆอยู่เนาะเช่นการตรวจจับการเปลี่ยนแปลงทิศทางกระทันหันอะไรพวกเนี้ยเขาก็ใส่เข้ามาให้เราครับก็จะทำให้เราเนี่ยสบายใจได้ในระดับหนึ่งนะครับในการเดินทางอะไรต่างๆเนาะเผื่อเราเกิดเหตุการณ์แบบนั้นจริงๆนะครับโทรศัพท์ของเรานี่แหละก็จะเป็นคนที่ช่วยเราเองนะครับแล้วก็มีตัว Emergency เอส โอ เอส นะครับเผื่อบางทีเนี่ยเราได้มีการไป ปีนเขานะครับไปเข้าป่าอะไรต่างๆ แล้วเกิดหลงทางนะครับแล้วในป่าบนเขาอะไรต่างๆ มันไม่มีสัญญาณเราก็จะใช้ตัวฟังก์ชันนี้แหละนะครับในการค้นหาตัวดาวเทียมของเขานะครับแล้วก็ส่งสัญญาณขึ้นไปบนดาวเทียมแล้วดาวเทียมเนี่ยก็จะส่งจุด จี พี เอส ของเราเนี่ยให้กับเจ้าหน้าที่ที่จะมาช่วยเรา อันนี้ก็ดีมากๆเหมือนกันนะครับสีของ iPhone 14 Pro และ สิบสี่ Pro Max จะมีทั้งหมด สี่ สีนะครับที่เด่นที่สุดเลยเนี่ยจะเป็นสีใหม่อย่างสีม่วงเข้มที่ดูๆแล้วก็สวยใช้ได้เลยนะครับแล้วก็มีสีดำ Space Black สีเงิน สีทอง ผมก็แอบเสียดายอยู่นะครับเพราะว่าผมเนี่ยชอบสีเขียวที่มันอยู่ใน iPhone สิบสาม Pro และก็ สิบเอ็ด Pro มากๆเลย พอมาในรุ่นนี้ไม่มีผมก็แอบเสียดายไม่น้อยเลยครับสุดท้ายก็จะเป็นราคาของรุ่นนี้ โดยผมจะเริ่มจากรุ่น Pro ก่อน รุ่นเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ราคาจะอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท รุ่น สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคาจะอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท รุ่น ห้าร้อยสิบสอง กิก ราคา ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท และรุ่นสุดท้ายครับ รุ่น หนึ่ง เทราไบต์ ราคาจะอยู่ที่ หกหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ส่วนรุ่น Pro Max เริ่มจาก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก นะครับ ราคาจะอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท รุ่น สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคาจะอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท รุ่น ห้าร้อยสิบสอง กิก ราคา ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท รุ่นสุดท้ายครับ แพงสุดของเรือธง iPhone หนึ่ง เทราไบต์ ราคาจะอยู่ที่ หกหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท โคตรแพง ส่วนผมเนี่ยก็ขอแค่ สิบสี่ Pro Max สองร้อยห้าสิบหก กิก ก็ลากเลือดแล้วครับ
Okay.
นี่ก็เป็นคร่าวๆนะครับที่ผมได้ยกมาให้เพื่อนๆได้ดูได้รับชมกันครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องของผมนะครับ ทั้งในตัว YouTube นะครับ แล้วก็ใน Facebook ทั้ง สอง ช่องทางเลย ถ้าผมมีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆเนี่ยผมก็จะรีบลงให้เพื่อนๆได้ดูเลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ